เสียงกระซิบในความมืด เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในความเงียบสุดหลอน เสียงแผ่วเบาคล้ายลมหายใจแต่อยู่ข้างหู มินเด็กสาวอายุ 20 ปีที่นอนอยู่ในห้องมืด เธอค่อยๆลืมตา ดวงตาฉายแววสับสนและหวาดระแวง เธอขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะหันไปมองกำแพงข้างเตียงด้วยสีหน้าหวาดกลัว เสียงกระซิบแผ่วเบาและเย็นยะเยือก มี ได้ยินฉันไหม เธอชะงัก หัวใจเต้นระรัว ดวงตาขยายกว้างขึ้นเล็กน้อย มือข้างหนึ่งยกขึ้นกุมอกร่างกายแข็งทื่อ ราวกับถูกตรึงไว้ เสียงนาฬิกาตีบอกเวลาตี 3ดังขึ้น เงาดำบางอย่างเคลื่อนผ่านกำแพง เสียงกระซิบยังคงดังขึ้นทีละน้อย คล้ายกับมันกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ มินพยายามกลั้นหายใจเธอยกมือขึ้นปิดหูแต่เสียงนั้นกลับดังชัดขึ้นราวกับกระซิบอยู่ในหัวของเธอเอง เสียงกระซิบกระเสาหน้าขนลุก เปิดตา มองฉันสิ มินหลับตาแน่นตัวสั่นสะท้านก่อนเสียงกระซิบจะขาดหายไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่เย็นยะเยือก เสียงลมหายใจสะอื้นของมิน ก่อนจะได้ยินเสียงกระซิบสุดท้าย ดังใกล้ขึ้นจนเหมือนอยู่ข้างหูเธอพอดี เสียงกระซิบเน้นหนักเยือกเย็นจนน่าขนลุก ฉันอยู่ตรงนี้ จากนั้นภาพก็ตัดไปทันที ความเงียบปกคลุม แต่เหมือนจะมีเงารางๆ เคลื่อนอยู่ในความมืด ก่อนที่จอจะดับสนิท บรรยากาศช่วงเย็น ท้องฟ้าเริ่มมืด แสงสุดท้ายของวันฉาบไปทั่วเส้นขอบฟ้าเป็นสีส้มแดง ก่อนจะค่อยๆจางลงเป็นสีเทาหม่น มินเดินกลับมาที่ห้องพักเล็กๆราคาถูกของเธอ กระชับกระเป๋าสะพายแน่นขึ้น เมื่อสายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านร่างเธอไป หอพักเก่าแก่ ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ผนังปูนแตกร้าวและแสงไฟในบางชั้นกระพริบราวกับหมดอายุขัย เสียงฝีเท้าของมิน ดังก้องไปตามโถงทางเดินที่เงียบสนิท จนเธออดไม่ได้ที่จะเร่งก้าวเดินเร็วขึ้น เธอไขกุญแจเปิดประตูห้อง แล้วผลักมันเข้าไป ห้องเล็กๆ ออกจะคับแคบ แต่ตกแต่งเรียบง่าย มีเตียงโต๊ะเขียนหนังสือและตู้เสื้อผ้าติดผนัง ทุกอย่างดูปกติ แต่บรรยากาศกลับเงียบเชียบเกินไป เงียบเสียจนเธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกลอบมองอยู่ตลอดเวลา มินวางกระเป๋าลงถอนหายใจยาว ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเพื่อนสนิทฟ้า เสียงรอสายตืดตืดฟ้ารับสายว่าไงมิน มินเสียงลังเลเล็กน้อย ฟ้า ฉันว่าในห้องฉันมีอะไรแปลกๆ ฟ้าถาม แปลกยังไง มินเหลือบมองกำแพงข้างเตียงร่องรอยร้าวเล็กๆ ดูเหมือนจะลึกขึ้นทุกครั้งที่เธอสังเกตมัน หรืออาจเป็นแค่ความคิดไปเอง เธอกลืนน้ำลายลงคอก่อนจะพูดต่อเบาๆ มินบอก ฉันได้ยินเสียงกระซิบจากกำแพงทุกคืน เหมือนมันเรียกชื่อฉัน ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่ฟ้า จะหัวเราะออกมาเบาๆ แต่น้ำเสียงของเธอมีอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่แค่ล้อเล่นธรรมดา เหมือนเธอเองก็ลังเลที่จะพูดอะไรบางอย่างออกมา ฟ้าบอก มินแกรู้ไหมว่าหอพักเก่านี้ เคยมีเรื่องคนหายตัวไปในห้องด้วยนะ มินชะงักดวงตาเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย มือที่ถือโทรศัพท์สั่น เธอหันไปมองกำแพงอีกครั้งคราวนี้ เธอรู้สึกว่ามันเย็นยะเยือกกว่าปกติ และราวกับว่ามันหายใจได้ มินค่อยๆจ้องไปที่รอยร้าวบนกำแพงเสียงลมหายใจบางเบา ดังลอดออกมาเบาๆ เสียงที่ไม่ควรมีอยู่ในห้องแคบๆนี้ ก่อนที่จอจะตัดไปสู่ความมืดสนิท กลางดึก นาฬิกาบอกเวลา 2:57 นาที มินนอนตะแคงหันหน้าเข้าหากำแพง ดวงตาเบิกโพลง สายลมจากหน้าต่าง แง้มเปิดพัดม่านไหวเบาๆ เสียงหายใจของเธอแผ่วสั่น เธอรู้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้ง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้น คราวนี้ชัดกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงเสียงเรียกชื่อเธอเหมือนเคย แต่เป็นคำขอร้องแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงที่เหมือนมาจากอีกฟากหนึ่งของกำแพง เสียงกระซิบแผ่วเย็นยะเยือก ช่วยฉันที มินสะดุ้ง เธอรีบลุกขึ้นนั่ง หัวใจเต้นกระหน่ำ มือกำผ้าห่มแน่น เธอหันมองรอบห้องอย่างระแวดระวัง ก่อนจะตัดสินใจเปิดไฟที่หัวเตียง ไฟสีเหลืองนวลส่องให้เห็นห้องเล็กๆของเธอ แต่กลับไม่ช่วยให้ความกลัวจางหายไปเลยแม้แต่น้อย เธอค่อยๆเอียงตัวเข้าไปใกล้กำแพง แนบหูฟัง เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ และครั้งนี้เธอแน่ใจว่า มันไม่ได้เกิดจากจินตนาการของเธอเอง เสียงกระซิบบอกว่าช่วยฉัน อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ มินกลืนน้ำลายลงคอ มือสั่นเล็กน้อย ก่อนจะยกขึ้นแตะที่กำแพง ผิวกำแพงเย็นวาบเหมือนน้ำแข็ง แม้ว่าอากาศในห้องจะร้อนอบอ้าวก็ตาม เธอลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือขึ้นเคาะกำแพงเบาๆ ก๊อก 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 เธอเงี่ยหูฟัง ใจเต้นระรัว และทันใดนั้น เสียงเคาะตอบกลับมาจากอีกฝั่งหนึ่งของกำแพง ก๊อก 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 มินผงะถอยหลังไปนั่งกอดเข่าบนเตียง หัวใจเต้นรัวแทบระเบิด เธอรู้ว่า ห้องข้างๆไม่มีใครอยู่เพราะเจ้าของหอพักบอกว่า ไม่มีใครเช่าห้องนั้นมานานแล้ว แล้วใครกันที่อยู่หลังกำแพง ใครเป็นคนเคาะตอบเธอ เธอรีบคว้าผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว สั่นสะท้านไปทั้งร่าง พยายามหลับตาแน่น แต่เสียงกระซิบกลับไม่หยุด มันยังคงดังขึ้นและใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันไม่ได้อยู่หลังผนังอีกต่อไป แต่กำลังคืบคลานเข้ามาในห้องของเธอ เสียงกระซิบกระเส่าและเร่งเร้า ช่วยฉัน ได้โปรด แล้วเสียงอีกเสียงหนึ่งก็ดังแทรกขึ้นมา เสียงขูด ครูด ของอะไรบางอย่าง ที่ด้านหลังของกำแพง ราวกับมีเล็บหรือของแข็งคมๆกำลังเกาะข่วนอย่างช้าๆ เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดเสียงแก๊กดังสนั่น เหมือนอะไรบางอย่างกำลังพยายามทะลุผ่านกำแพงออกมา มินอ้าปากค้าง แต่ไม่กล้ากรีดร้อง เธอเพียงขดตัวแน่นอยู่ใต้ผ้าห่ม พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังอยู่ข้างหูเธอในตอนนี้อย่างชัดเจน เหมือนมีใครบางคนกำลังนอนอยู่ข้างๆเธอ บนเตียงเดียวกัน เสียงลมหายใจสั่นสะท้านของมิ และเสียงกระซิบสุดท้าย ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เย็นเฉียบจนขนลุกไปทั้งร่าง เสียงกระซิบแผ่วเบา แต่เย็นเยือกสุดขั้ว เธอมาอยู่กับฉันเถอะ เช้าวันต่อมา ฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทาหม่น หมอกจางๆลอยต่ำเหนือพื้น มินเดินออกจากห้องด้วยสีหน้าซีดเผือด ใต้ตาคล้ำจากการอดนอนหลายคืนติด เธอรู้ว่า เธอทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอต้องรู้ความจริงเกี่ยวกับห้องนี้ให้ได้ เธอเดินไปยังสำนักงานเล็กๆ ของเจ้าของหอพัก ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้นล่างของหอพัก ตรงมุมอับแสงที่แทบไม่มีใครเดินผ่าน เสียงกระดิ่งเก่าๆ ดังแหลม เมื่อเธอผลักประตูเข้าไป ชายวัยกลางคนร่างผอมสูง ใบหน้าหม่นหมอง และแววตาว่างเปล่า หันมามองเธอ เขาคือเจ้าของหอพักแห่งนี้ ชายที่ไม่ค่อยพูดจากับใคร มินลังเลเล็กน้อยก่อนตัดสินใจถามตรงๆ ลุงคะ หนูอยากรู้เกี่ยวกับประวัติของห้องที่หนูอยู่ มันเคยเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เจ้าของหอพักจ้องเธออยู่นาน ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะบอกดีหรือไม่ ในที่สุดเขาก็ถอนหายใจ และพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาไร้อารมณ์ใดๆ เจ้าของหอเสียงต่ำและเย็นชา เขาได้เล่าให้มินฟังว่า เคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง หายตัวไปในห้องนั้น ไม่มีใครเห็นและตำรวจไม่พบศพแต่ชาวบ้านเชื่อว่าเธอถูกฝังในกำแพง มินเบิกตากว้าง ลมหายใจติดขัด ภาพความหลอนทุกคืนที่ผ่านมา ผุดขึ้นมาในหัว เสียงกระซิบ เสียงเคาะ ความเย็นยะเยือกจากกำแพง เธอรีบวิ่งกลับไปที่ห้อง หัวใจเต้นรัว มือเย็นเฉียบ เธอไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไป เธอต้องพิสูจน์ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่ภาพหลอนของเธอเอง เธอค้นหาอุปกรณ์ทั่วห้อง ก่อนจะเจอค้อนอันหนึ่งในตู้เก็บของ เธอกำมันแน่น สูดหายใจลึก แล้วเดินไปยืนหน้ากำแพงที่มีเสียงกระซิบดังออกมา กำแพงที่เธอรู้สึกว่า มันมีบางอย่างอยู่ข้างใน เธอเงยหน้ามองหมัด รอยร้าวเล็กๆที่เคยเห็นเมื่อคืน ดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ เหมือนมันกำลัง เปิดออกเอง มินกลืนน้ำลาย เธอเงื้อค้อนขึ้น สูดลมหายใจแรงๆ ก่อนฟาดลงไปที่กำแพง โครม ปูนแตกกระจาย เศษฝุ่นฟุ้งไปทั่วห้อง มินถอยหลังไปเล็กน้อย มือสั่นแต่เธอไม่หยุด เธอฟาดลงไปอีก โครม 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 กำแพงแตกร้าวเป็นช่องหยักและสิ่งที่ปรากฏอยู่ข้างในทำให้เธอแทบหยุดหายใจ มือซีดขาวและแห้งเหี่ยว นิ้วทั้งห้ากางออก เหมือนพยายามคว้าบางสิ่ง แขนผอมบาง ยื่นออกมาจากโพรงมืดในกำแพง มันไม่ได้เป็นแค่กระดูก แต่มันยังมีเศษเนื้อแห้งกรังติดอยู่ เหมือนร่างนี้ถูกขังอยู่ในกำแพงทั้งเป็น มานานแสนนานและหมักยังพยายามจะออกมา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวน ก็ดังขึ้น จากโพรงกำแพง มินกรีดร้องออกมาสุดเสียง ถอยหลังจนล้มลงกับพื้น แต่ดวงตายังคงจับจ้องไปที่ช่องกำแพง มือซีดขาวค่อยๆขยับ นิ้วค่อยๆกระดิกเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบที่เธอเคยได้ยินมาตลอด กลายเป็นเสียงคร่ำครวญอย่างบ้าคลั่ง เสียงหวีดร้องโหยหวน ช่วยฉันออกไป ออกไป เสียงนั้นดังก้องทั่วห้อง มันไม่ใช่แค่เสียงในหัวของเธออีกต่อไป กำแพงรอบๆเริ่มส่งเสียงแตกร้าว ราวกับทั้งห้องกำลังจะพังทลาย มินรีบคลานถอยหลัง จนติดประตู สะอื้นไห้ มือสั่นเทา ก่อนที่เธอจะรวบรวมแรงสุดท้าย หมุนตัวเปิดประตูและวิ่งหนีออกไปสุดแรง ภาพตัดไปที่ประตูห้องของมินที่เปิดกว้าง ในความเงียบ เสียงขูดขีดจากกำแพงยังคงดังต่อเนื่อง ก่อนที่เงาดำบางอย่างจะเคลื่อนตัวผ่านช่องกำแพงออกมาอย่างช้าๆ เสียงสะอื้นของมินสะท้อนอยู่ในความมืด พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ของบางสิ่ง ที่อยู่ในห้อง ที่ได้เป็นอิสระแล้ว แสงไฟวูบวาบจากรถตำรวจ สะท้อนอยู่ที่หน้าต่างห้องของมิน เธอรู้สึกตัวเห็นว่าตัวเองนั่งนิ่งอยู่กลางห้อง สีหน้าซีดเผือด มือยังคงสั่นจากความกลัวที่เพิ่งเผชิญ เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายกำลังตรวจสอบกำแพงที่เธอพังลงไป แต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับทำให้เธอตกใจจนแทบหยุดหายใจ ตำรวจถอนหายใจยืนกอดอก คุณอาจจะเครียดจนเกิดภาพหลอนนะครับ ไม่มีศพในกำแพงเลย มินเงยหน้าขึ้นมองตำรวจแววตาสั่นไหว เธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน เธอเห็นมันกับตาตัวเอง มือซีดขาวนั้น ศพในกำแพง เสียงร้องโหยหวน มันเป็นเรื่องจริง เธอลุกขึ้นพรวด รีบเดินไปที่กำแพงที่เธอทุบออกมากับมือ แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอกลับเป็นกำแพงที่เรียบสนิท ราวกับไม่เคยถูกทำลายมาก่อน ไม่มีรอยแตก ไม่มีเศษปูนกระจัดกระจาย ไม่มีร่องรอยของสิ่งที่เธอพบ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน มินเสียงสั่น มันต้องอยู่ในนั้น ฉันเห็นมันจริงๆ ตำรวจอีกนายพูดอย่างใจเย็น บางทีคุณอาจจะเหนื่อยเกินไปนะครับ พักผ่อนสักหน่อยดีกว่า ถ้ามีอะไรผิดปกติอีก โทรหาเราทันทีได้เลยครับ ตำรวจทั้งสองคนเก็บของเดินออกจากห้อง ปล่อยให้มิน ยืนอึ้งอยู่เพียงลำพัง ในห้องที่เงียบงัน มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างแง้มเปิดเบาๆ เธอหันกลับมามองกำแพงอย่างหวาดหวาดใจเต้นระรัว เธอไม่เข้าใจ มันหายไปได้ยังไง หรือว่ามันไม่เคยอยู่ในนั้นตั้งแต่แรก หรือมาหลุดออกมาแล้ว เธอเดินถอยหลังไปจนชนกับเตียง นั่งลงอย่างหมดแรง มือกุมขมับพยายามตั้งสติ เธอคิดว่าอาจต้องออกจากที่นี่ ต้องหนีไปให้ไกลที่สุด ก่อนที่อะไรบางอย่างจะกลับมา หรือแย่กว่านั้นคือ ก่อนที่มันจะเอาตัวเธอไปแทนที่ แต่แล้ว ในความเงียบ เสียงแผ่วเบาที่เธอคุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้มาจากกำแพง แต่มันอยู่ใกล้กว่าเดิมมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ราวกับมันกำลังอยู่ข้างหลังเธอ เสียงกระซิบเย็นยะเยือกแต่แฝงด้วยรอยยิ้มชั่วร้าย ขอบคุณที่ปล่อยฉันออกมา ถึงตาคุณแล้ว ดวงตาของมินเบิกโพลงทันที เธอค่อยๆ ขยับมือ กำผ้าปูเตียงแน่น ลมหายใจติดขัด เธอรับรู้ได้ถึงไอเย็นที่กำลังแผ่ซ่านอยู่ด้านหลัง เหมือนมีบางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ มันยืนอยู่ข้างหลังเธอแล้ว มินอยากจะกรีดร้อง อยากจะวิ่งหนี แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เธอพยายามหันมองผ่านหางตา และในเงาสะท้อนของกระจกตรงหน้า เธอเห็นมือซีดขาวเอื้อมมาจากด้านหลังเธอ ปลายนิ้วเรียวเย็นยะเยือกกำลังจะสัมผัสต้นคอของเธอ ภาพตัดเป็นจอดำสนิท ก่อนที่เสียงกรีดร้องสุดท้ายของมินจะดังลั่นก้องกังวานไปทั่วทั้งหอพัก และจากนั้นก็มีเพียงความเงียบงัน ตัดเข้าสู่ความมืดมิดตลอดกาล ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในเรื่องถัดไป ขอบคุณครับ